ดี ท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จากบ้าน จากทางบ้านนะครับ ที่เข้ามาเข้ามาชมนะครับ ผมชีวิตบ้านนอกนะครับ ช่อง YouTube ชีวิตบ้านนอก วันนี้จะพาไปดู วิธีแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะครับพอดีผมผมเลี้ยงไก่ไข่ไว้นะครับ การแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะครับ ว่าขั้นตอนมันทำยังไงครับ คือผมเอาขี้ไก่มาอัดเม็ดนะครับ มาอัดเม็ดขาย ก็ขอติดตามตอนต่อไปครับ รับชมนะครับ นี่ครับ นี่คือ เล้าไก่อีกหนึ่งเล้านะครับ เพิ่งเลี้ยงไก่ได้มาสามเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับตกสี่เดือนนี้ ครับชีวิตบ้านนอกครับอยู่แบบบ้านๆนะครับสวนยาง การเลี้ยงไก่ไข่ไม่กี่ตัวของพวกผมก็ เป็นการเลี้ยง เสริมรายได้นะครับ เสริมรายได้นี่คือการ แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนนะครับคือเอาขี้ไก่มาอัดเม็ดนะครับ ไว้ขาย นะครับ นี่ก็อีกฟาร์มหนึ่งนะครับนี่ อันนี้เครื่องอัดเม็ดรุ่น ที ที สิบแปดนะครับ ดัดแปลงเองนะครับทำเองไม่มีขายนะครับ ส่วนผสมการส่วนผสม ขี้ไก่ ขี้ไก่อัดเม็ดก็มี หัวเชื้อยูเรียนะครับ กากน้ำตาล แล้วก็หัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ กับปูนขาวผสมกันนะครับ นี่ผมจะพาไปดูอีกเล้าหนึ่งครับ ลงไก่วันเดียวกันครับ กับเล้าเมื่อกี้นะครับ ผมก็ขอฝากกดติดตาม ช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
ใจอ้ายบ่แบ่งให้ไผ
ไก่อารมณ์ดีครับฟังเพลงด้วยครับ
พ่อผู้สาวงามแก้มอ่องตอง หากเผลอมองแต่ก็ยังใจอยู่
มันงงครับมันงง
แต่ละวันสิหนักสิเหนื่อยสิท้อ สิเจ็บสิยังอ้ายก็ยังทน
เนี่ย เดี๋ยว ขี้ไก่เอาออกสองวันออกนะครับเอาออกไปอัดเม็ดนะครับ
ใจอ้ายอยู่เพราะอ้ายมีแฟน
ไก่ไข่
อย่าเครียดไว้
นี่ครับเห็นไหมครับเห็นจุดดำๆที่งอนไก่ไหมครับนี่คือยุงกัดนะครับ ส่วนมากเป็นยุงกัดนะครับ ที่ว่างอนไก่ที่มีจุดดำๆเป็นบาดแผลดำๆนะครับไม่ใช่ฝีดาษที่เขาว่านะครับ แต่ ยุงกัดนะครับ วิธีแก้ก็เราก็ควร จุดยากันยุงให้ไก่นะครับ จุดยากันยุงให้ไก่แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่งก็ใช้ แกบผสมแกบใส่พริกนะครับครึ่งถัง ใส่ครึ่งถังแล้วก็จุดนะครับ
สิง่ายสิเคียงข้างกันไป
ชีวิต บ้านนอก ว่างจากการทำงานกรีดยาง เลี้ยงไก่อัดขี้ไก่ นี่คือบ่อกบนะครับ เลี้ยงแบบอินธรรมชาตินะครับมี น้องกบกำลังกรอง นี่ไก่ที่ป่วยนะครับ ที่ว่าหงอนมันเป็นขี้กาก เราต้องแยกออกมานะครับมาทา ทายาดำนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ดูเอานะครับนี่รัฐบาลเอามาแจกนะครับ บ้านละหนึ่งต้น นี่คือ ถ้าใครสนใจ สอบถามได้นะครับเนี่ยขี้ไก่ครับ ขี้ไก่อัดเม็ด ดูครับดูครับนี่ ผมพาไปดูเม็ดมันนะนี่ ปุ๋ยเราไม่ได้ซื้อครับปุ๋ยเราผลิตเองใช้เองครับ ใช้กับทุ่งนานะครับ กับสวนยางครับ สนใจสอบถามได้นะครับวิธีการอัดเม็ดขี้ไก่เครื่องอัดเม็ดทำแบบไหนแก้ไขแบบไหน ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ